อันนี้
สเลงปืน
อันนี้มาพี่ถาด
มาพี่
กี่ถาด
อืม
ยี่สิบยี่สิบถาด
นั่นแหละที่ใส่
ถาดถาดได้ถาดได้กี่บาทถาดละห้าสิบ
ถาดละห้าสิบ
ถาดห้าสิบเอง
จ้ะ
ส่วนส่วนผมก็
ไม่ก็คือว่า คอกหนึ่งใส่สี่ถาดเพราะว่าถ้าพี่ใส่นะพี่ใส่คอกหนึ่งสี่ถาดนะ
อ๋อคอกหนึ่งสี่ถาด
ประมาณสองร้อยบาทอืม
ถาดละถาดถาดห้าสิบบาท
นั่นแหละ
จ้ะ
ก็ใส่สองร้อยบาทก็จะจดไว้เวลา เราซื้อหัวอาหารซื้อรำทำอะไรก็แล้วแต่เราจดไว้ ว่าต้นทุนเท่าไหร่เมื่อกี้ต้นทุนหมดไปสี่พันมันสิบข้อเนาะ
อืม
จ้ะ
มันสิบข้อก็สี่พัน มันก็ได้กำไร เกินนั้นอยู่
เกินครึ่ง
สี่พัน
จ้ะก็จับจับจับ
โอ้เกินครึ่งเนาะ
จับสามโคกได้กำไรคืนนอกนั้นก็คือกำไร
น่ะ ดูนี่โอ้
อย่างเช่นลงทุนไปสี่พันก็บานเด้ง ก็มาหมื่นแปดถึง
แต่อันนี้คือดอกดอกตรุง
ดับตรุง
จ้ะดูด้วยว่าเราใส่กี่โคกไง
อ๋อ
อันนี้สิบโคกนะหมดสี่พัน
จ้ะ
ลงทุนสิบพอลงลงทุนไปเอ่อสี่พันก็ตกข้อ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 ละสี่ร้อย
จ้ะ จ้ะนั่นแหละ
จ้ะ
ได้ได้ได้จับมาจับจับจับได้กิโลจับได้กี่กี่พันขายแล้ว
ได้ ก็ ประมาณอัน
นี่เราคนเราเตะเราพวง
มันเยอะอะบางทีก็
เยอะ
ต่าง
ยี่สิบ
เราอะไร
โคกหนึ่งบางทีก็
อ๋อดิ
เยี่ยม
โยม
ยี่สิบ
เยี่ยม
มาตรึง
อ๋อ
โคกหนึ่งก็สิบห้ากิโลโคกหนึ่งยี่สิบโคกหนึ่งสิบสาม
นี่โยมโยมมาตรึงอ่อนตังอ่อนให้นก ให้นก
อ๋
โคกคือว่า
ใบ
อ
แล้วแต่ตามโคกอ่ะ
เล่นไม่เจอ
เยี่ยมเยี่ยมประมาณนู้นเลย
มันบางที
นะยกเจ้มกันเนิด
จะ
คือว่าเออ
อ๋อ
คือว่าเออที่เคลียร์ก็คือว่าสิบห้าถึงยี่สิบโลเนาะ
อ๋อจากที่ตั้ง
จ้ะนั่นแหละ
ประมาณสิบห้าสิบห้า
สิบสาม
สิบห้าถึงยี่สิบกิโลแต่แต่ลงทุนคอกละสี่สี่ร้อย
อืม
ขายโลเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ ก็คือใส่แค่สี่สี่ถาด
สี่คัน
สี่ถาดก็คือสองร้อย
สองร้อย
จ้ะ
คือว่าไม่จะคือว่าที่ว่าที่ผมถามคือลงทุนนะลงทุนก็คือลงทุนไปหมด
อ๋ออืม
หมดสี่พันไหม
หมดสี่พันจ้ะ
ทั้งหมดสี่พันก็คือสิบข้อก็สี่ร้อย
ใช่
จ้ะ
ใช่เนาะสี่
อืม
คนละสี่ร้อย
ร้อยแต่ข้อหนึ่งได้เอ่อสิบห้ากิโล
นั่นแหละมั้ง
สิบห้าโลโลละกี่บาท
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบคูณเอา เนาะ
นั่นแหละอืม
เออประมาณเจ็ดเท่าไหร่อ่ะ ร้อยหนึ่งอีกสิบกิโลก็พันห้า
<laughs>
อีกห้ากิโลเจ็ดร้อย
อันนี้ ทรงหรือกิมรับอยู่หรืออย่างไรหรือแบบ
สองพัน
อันนี้คือที่ย่างกับเองดะหนองเฟซจะคิดก็มาติงอยู่อะติงอยู่อะจ้ะ
ก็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 อย่างที่ผมพูดเลยว่าเราขายตามเฟซตามเอ่อ
นั่นแหละก็คืออ่า
TikTok ตามเลยนั่นแหละไอ้โซเชียลเลย
นั่นแหละ ตามเฟซน่ะนั่นแหละ ถ้าเราขยันเก็บผักให้มันกินน่ะ มันก็ไม่ค่อยหมดหัวหารหมด
เหรอแล้วแล้วแล้วบ่อหนึ่งหมดหัวอาหารถึง
รำ
ก็บอกเลยว่าสี่ร้อยลงทุนลงทุนไปสี่ร้อยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ ก็คือว่าลงทุนสิบโคกอ่ะเออ
รวมรวมเออ
<laughs> ในสี่ร้อย
เราเราไม่ได้ไอ้นี่ไง
นับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
จ้ะ
สี่ร้อยจะได้มาตั้งเออสองพันไงคิดดู
<laughs> คอกดึงได้อยู่สามพัน
และสองพันลบสองพันลบสี่ร้อยก็เหลือก็เหลือพันหก
นั่นแหละ
พันหกแล้วก็สิบข้อเท่าไหร่อ่ะหมื่นหกไปแล้วอ่ะ
ก็มันก็มันไม่ได้เลี้ยง
นะ
นานเนาะมันเลี้ยงแค่สี่ห้าอาทิตย์เอง
จากแค่ จากสามสิบห้าวัน
มันก็ได้จับ
สามสิบห้าวัน
อืมมันก็ได้จับแล้วอืม
สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าวัน
พอมันร้องปุ๊บเราก็จับเลย
นึกว่าจะลองไข่เอาเอง
ไม่เอาร้องไม่ไม่ร้อง
ก็มันลองไข่
คือ
เพราะว่า
อยู่
ถ้าร้องไข่เองมันจะอ่อนแอ ถ้าถ้าเราเอาสั่งไข่มาเนี่ยมันเพราะว่า
จะไม่ค่อยตาย
จะมันจะแข็งแรงไง
ไข่คันละห้าสิบบาท
ใช่นั่นแหละ
นี่
ไม่แกของแกก็จับไปเลย
ก็ฉันจะลองลองไข่ดู
เขาเลี้ยง
<laughs> เรา
บ่อปูน
เลี้ยงเล่น
ลองเรียงมือ
เราปู
อ๋อ
ปีปีบ่อ
อ๋อ อ๋อสองบอ
เดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไอ้พันทองแดงทองดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาพี่เอานี่
อันนี้อันนี้นี่
ประมาณประมาณกี่กี่กี่แผ่นเนี่ย
ฮะ อันนี้นะ
มันบัตรุง
ไอ้คอกหนึ่งมันสาม ถ้าเราลงทุนครั้งแรกมันจะหมดเยอะ ก็ซื้อแผงซื้ออะไรไว้พอพอเรา
ใช่ ใช่
ไปเรื่อยๆเราก็เอออันไหนที่ชำรุดเราก็ซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ไม่หมดนะเพราะว่าแผงมันก็อยู่เหมือนเดิมเรา
นี่ตัวนี้
ถ้าถ้าความสะอาดถ้าทำความสะอาดน่ะถ้าเราไอ้ตากแดดน่ะมันมันไม่แข็งไงแผงนี้ไม่แข็ง
อืม
แต่ถ้าเราอืมหนูพี่จะเอาปิ้งเลย
อบเลย ปิ้งโอ้ปิ้งเลย
เออ ปิ้งปิ้งแผงเ
ฆ่าเชื้อ
อ๋อ
พราะว่าฆ่าเชื้อเลยเออเพราะว่า
ปิ้งไฟ ถ้าตากแดดมันจะ
เออถ้าอยู่นานๆมันจะเป็นอะไรนะไรอ่ะ
อืม
ไรแล้วก็พวกหนอนพวกอะไรเงี้ยนะถ้าเราตากแดดมันจะไม่หมดเราต้องเอา มาปิ้งไฟมันถึงได้หมดไง
อืม
แล้วมันจะไม่มีกลิ่นเวลาเรา เราทำ
ปิ้งไฟทำยังไง
ก็อย่างเช่นเราก่อไฟแล้วก็โยน
อังนะ
อัง
มาอ่างตะกับตูตะกับหมูเจนมาดาวมูลดาวมูล
เรียกอะไรอัง เออจ้ะ นั่นแหละ
ตัดอยู่
ถ้าเราถ้าถ้าเราถ้าเราขี้เกียจมากก็เราก็อบเลยก็ได้
เออนั่นแหละ
ถ้าเรานี่เราก็ตากแดด
แต่ว่าลงทุนเยอะอีกอะไรอบ
ถ้าถ้านี่เราก็ตาก
ถอด ถอดแผ่นออกมาใช่ไหม
จ้ะ
ก็ต้องรื้อออกมาเก็บ
เอาเลย
ต้องยก
ก็ต้องเก็บเก็บเธออยู่นะ
จ้ะ
เก็บ
เก็บ เก็บคืนนะ
เก็บเก็บ
เก็บไข่
อ๋อ
หมายถึง
ไอ้เก็บเก็บตัวมันอ่ะ
เก็บอ่ะก็ต้อง
ตัวมันขาย
เรียงจ้ะเรียง
ไอ้ต้องต้องรื้อรื้อแผ่นออกมาหมดเลยเหรอ
จ้ะ
เนี่ย
รื้อแผ่นมาแล้วก็ทำความสะอาดโคกทำอะไรเสร็จแล้วก็
แล้วก็ใส่ไปคืน
จ้ะเราก็ ตั้งแผง
อันนี้เจมประมาณชนะไหม
ตั้งแผง อยู่เฮ้ย <laughs> นานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตันดูนี่เสร็จแล้วผมจะพาไปดูเป็นตัวตัวเลยกำลังสวย
เออ เออ เออเออนั่นแหละ
มีสองข้อ
มีสองคอของ
ที่ไหน
เป็นเป็นการเป็นการจัด
ประเทศ อยู่ติดบ้านกับพี่ปืนน่ะแหละ
เป็นการจัดเลี้ยงด้วยอะไรด้วย
อืมนั่นแหละไปดู
วิธีการเลี้ยงด้วยเดี๋ยว
อันนี้คือเพิ่งจับไม่รู้เนาะค่อยจะมา
ไปดูผมไปเล่าฟัง ไม่รู้เพราะว่าเรื่องว่านึกว่าเขาเรียกว่าพี่เขามีโอเค
ดูตามอันนั้นไงหนูดูตาม
YouTube
YouTube
ดูถูก
อ่า ไปดู